ตอนนี้ป๊าบ๊าแม่บีก็หาตัวอักษร A ถึง Z ครบแล้วนะ
ไอ้เทมาหมดกระปุกเลยน้องๆจะเห็น
โหเทมาหมดกระปุกเลยอะหายากอยู่เหมือนกัน
นี่
นี่
A
A
B C สวัสดีค่ะน้องๆ
B
วันนี้แม่บีกับน้องบีมนะคะ จะมารีวิวขนม ABC
มีขนม
อันนี้ซื้อ มาจากโลตัสนะคะ
ขนมในตำนานเลยนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าในกระปุกนี้จะมี A ถึง Z ไหม
ครบไหม
อ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมี A ถึง Z ครบไหม
อืมหอม
เดี๋ยวเราจะมาเรียงกันเลยนะ A ถึง Z แล้วให้น้องบีมอะหยิบให้น้องบีมดูทีละตัวว่าน้องบีมรู้จักตัวอะไรบ้าง น้องๆ คนไหนเคยกินขนม ABC บ้างอย่าลืมบอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้นะ
โอ้นี่มีตัวเลขด้วยนะเนี่ย เลขสี่
เอาละโอ้มีตัวเลขด้วย อ่าเอาออกมาเรียงทั้ง ABC ทั้งตัวเลขเลย
อืมเจ็ด
ไหนน้องบีมลองกินซิอร่อยไหม
อุ้ย
ให้บีมกินอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยปะ อ้าวน้องบีมช่วยแม่เร็ว
โหอร่อยมาก
อืม
อร่อยอย่างดีเลย
ทำหน้าเหรอ เป็นนกเหรอ ตอนนี้ป๊าบ๊าแม่บีก็หาตัวอักษร A ถึง Z ครบแล้วนะ
นี่เทมาหมดกระปุกเลยน้องๆจะเห็น
โหเทมาหมดกระปุกเลยอะหายากอยู่เหมือนกัน นี่
A
A B
C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V
W
นี่ W X
X Y Z
Y Z แน่
นี่แล้วก็มีตัวเลขนะ
นี่มีศูนย์ถึงเก้า
สุหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะเดี๋ยวเราเอาขนมปังใส่กระปุกไว้ก่อน บีมช่วยแม่เก็บขนมปังใส่กระปุกเลยลูก ให้น้องบีมช่วยเก็บใส่กระปุกนะครับ
กินไหม กินดิ
กินได้อ่ะใส่กระปุกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเรียงนับกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
อร่อยไหมครับ
ขนม ABC เลย
นี่ซื้อในโลตัสมานะห้าสิบกว่าบาทกระปุกหนึ่ง
อ่า ตอนนี้ก็เรียงแล้วนะ A B A ถึง Z นะ เรามานับกันทีละตัวเลย A B C D E F G นี่เป็นไงน้องๆ แล้วก็มีเลขหนึ่งถึงเก้านะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า
A
กินหยิบตัวไหนน้องบีมหยิบ A มากินเลย อันนั้นอะไร
B
B ตัวอะไร D C อีกตัวหนึ่งงั้นมันตัว D แล้วลูก F
หยิบตัวไหนกะสี เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับขนมปัง ABC นะคะ ยังไงคลิปนี้แม่บีกับน้องบีมต้องลาไปก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องบีมทำคลิปต่อๆไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ เด็กไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไปไหนบีม
แอบแอบ ไปแอบกินขนมแล้ว